เอาละครับหลังจากที่เราฟาร์มเวล Tamer กันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับผม ซึ่งผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งสร้าง ID มาหรือว่าสร้างมาแล้วโดยที่ได้รับกิจกรรมกล่องเลเวล นะครับจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อคุณเก็บเลเวล Tamer เวล 99 ซึ่งเป็นเลเวลสุดท้ายที่กล่องนี้จะแจกของรางวัลคุณแล้วเนี่ย เรามาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วกล่องสุดท้ายที่มันดีนักดีหนามันได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ ก่อนเลย ปึ๊บ เราจะเริ่มกดแล้วนะครับ one two three ปึ๊บ อันแรกก็คือ X Antibody Factor ลึกลับ 10 ชิ้น ในนี้มี Alpha X ด้วยนะครับ Alphamon X โจเกตนะ แล้วมีอะไรอีก มีดิจิออร่าฮาโลวีน30 วันแลกเปลี่ยนไปได้ ซึ่งยังไม่เปิดก็ยังไม่นับเวลานะครับ แล้วก็มีฮาโลวีน มีโจเกตระดับ 5/5 มีผลไม้แล้วก็มีที่ชาร์จ X ด้วยนะครับ สิ่งที่เราจะสุ่มกันตอนนี้เนี่ย เรามาดูก่อนว่าอะไรที่ดีมั่ง อันดับแรก ผมเห็นกล่องนี้กล่องฮาโลวีนนะครับ ผมกดเลยป้าบ นี่เป็นหน้ากากสยองขวัญ ซึ่งเอาไว้ใส่ในส่วนหัว 30 วันชาร์จได้แน่นอน โจมตีเพิ่ม 50 ใส่เพื่อใส่หินเสริม DS นะครับ แล้วก็ถุงมือเป็นถุงมือโจมตี 300 มี HP 400 ด้วย แล้วก็ใส่หินได้อีก 2 ช่องนะครับ ชาร์จได้แน่นอน เป็นผ้าคลุมสยองขวัญ อันนี้ผ้าคลุมดีมาก ตัวหลักผมก็ยังใช้อยู่นะครับ ถือว่าเป็นผ้าคลุมที่มีพลังโจมตี skill เพิ่มขึ้นอีก 10% และมี Max HP อีก 1,000 นะครับ ใส่หินเสริมเป็นเลือดนะครับ อันนี้กางเกง เชิงเทียนสยองขวัญเนี่ยจะเป็นในส่วนของกางเกงนะครับ จะมีโจมตี 200 แล้วก็มี Max DS 1,500 นะครับ ใส่หินป้องกันนะครับ สุดท้ายเป็นรองเท้าสยองขวัญนะครับ ใครที่ประสบปัญหาการวิ่งช้านะครับ ให้มาใส่รองเท้านี้นะครับ จะใส่หินวิ่งเร็วได้ 2 ช่อง แถมมี option เพิ่มความเร็วให้อีก 30% มีป้องกันด้วยชาร์จได้แน่นอนนะครับ เราใส่ปาบ ปาบ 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 แล้วก็ป้าบไปเลยนะครับ นี่นะครับจากของที่เราดูไม่ดีนะครับ ตอนนี้เรามีของ option ดีๆหมดแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ใส่หินเสริมเพิ่มเข้าไปเราก็จะ ดีขึ้นแน่นอนนะครับทุกคนอ่ะ หมดแล้วไปกล่องฮาโลวีน1กล่องนะครับ นี่คือของฟรีที่ผู้เล่นใหม่ได้แน่นอนได้แน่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 นะครับผม ต่อไปเรามาดูอันที่ น่าลุ้นต่อไปก็คือโจเกตระดับ5/5นะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่ว่ามันเป็นระดับ 5 แน่นอน สิ่งที่จะขอก็คือขอให้เป็นตัวที่เราไม่ได้นะครับไปะผมจะลุ้นแล้วนะ ผมจะลุ้นนะ เฮ้ย ชิบแม่ง Oh my god Oh my god Oh my god พี่ได้แล้ว โอ้มันเป็นริวจริงด้วยอ่ะ ทุกคน สิ่งที่ควรจะระมัดระวังที่สุดนะ สิ่งที่ควรจะระมัดระวังที่สุด คือตัวที่เราได้อยู่แล้ว ตัวที่เรามีอยู่แล้วนะครับ คือ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือ ริวดามอนผมเนี่ยนะอุตส่าห์นั่งทำนู่นทำนี่นะ ให้มันเป็น5/5ผมทำเวลเรียบร้อยแล้ว สุดท้าย สิ่งที่มันตอบแทนเรามันก็คือริว5/5ซึ่งเอามาให้เราทำไมนะครับ <laughs> อันนี้ถ้าเพื่อนๆ ได้ตัวซ้ำเนี่ย ก็น่าเสียดายอ่ะเนาะ ถือว่าน่าเสียดายน่าเสียดายแต่ว่ามันไม่หมดประโยชน์ซะทีเดียวอย่างน้อยมันสามารถเอาไปเป็นเครื่องบูชายัญ นะครับในการทำเป็น6/6ได้อะ ถือว่าเรามีเครื่องบูชายัญ1อันนะครับ <laughs> ถือว่าเรามีเครื่องบูชายัญ1อันโอเคสิ่งที่ เรามาสิ่งที่น่าลุ้นที่สุดแล้วนะครับคือ X Antibody Factor ลึกลับนะครับ อันนี้เนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่าเราอย่าคาดหวังมันมาก นะครับเพราะว่าโอกาสออกมันค่อนข้างน้อยแต่คิดเสมอว่ามันคือของฟรีทำให้เราสามารถปลดร่างอื่นๆได้งั้นเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าไม่รอช้านะครับป้าบ เฮ้ยพร้อมยัง ป้าบ โอ้โหดาคุ โอ้แรปเตอร์มาแล้ว เดดโดลุ เอ้ยอันฟา เอ้ยโดลุกาเอ้ยไทเกอร์เอ้ยปานบีเอ้ยแกนดาคุแล้วก็เดด เอ็กโดลุกานะครับ โอเคเราไม่ได้อัลฟาเอ็กนะครับทุกคน เราไม่ได้อัลฟาเอ็กนะครับแต่สิ่งที่เราได้เราอาจจะได้พวก เป็นส่วนหนึ่งของอัลฟานะครับก็จะมีพวกร่างแรปเตอร์มีอัลฟาแบบฟรีๆซึ่งเป็นพวกนี้เนี่ยมันเป็นยึดติดไม่สามารถเดลได้ไม่สามารถ ยึดติดได้แต่ว่าผมเอาใจช่วยเพื่อนๆว่า เพื่อนๆ ต้องได้อัลฟา X แน่ๆเอาใจช่วยนะครับขอให้คนที่กำลังจะ เวลเทม99เนี่ยได้อัลฟา X อย่างที่สมรอคอยนะครับ ถ้าไม่ได้กิจกรรมนี้ อัลฟา X เนี่ยอนาคตก็ยังมีแจกเรื่อยๆนะครับยังมีแจกเรื่อยๆก็ไปรอลุ้นกันต่อไปได้นะครับอย่างน้อยผมก็มีไข่ริวดามอนซึ่งได้แล้วและ ร่าง X ที่ได้หมดแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้หมดแล้วนะครับแต่ ก็ยังมีของที่ดีกว่านั้นก็คือชุดนะครับอันนี้ชาร์จได้นะครับโอเคนี่แหละครับทุกคนกิจกรรมกล่องเลเวล99เป็นไงสนุกไหมสนุก เกลือสนุกเลยนะครับทุกคนโอเคก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอัลฟาออกรัวๆเลยครับทุกคน อัดคลิปเรียบร้อย